สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์การใช้ useReducer กับ Typescript นะครับ แล้วก็ผมมีตัวแอปพลิเคชันง่ายๆนะครับ ที่ใช้ Create React App เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นแอปตั้งต้นนะครับ ก็จะมีตัวเขานะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวเลขนะครับ แล้วก็จะมี สี่ ปุ่มที่เรากดนะฮะตัวแรกก็คือบวกนะครับ บวกสองลบสองคูณสองหารสองนะครับ เวลาเรากดแต่ละตัวมันก็จะทำบวกทำลบทำคูณทำหาร แล้วก็จะโชว์ตัวเลขที่เปลี่ยนไปข้างบนเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูที่ วี เอส Code นะครับ ก็อย่างที่บอกฮะใช้ Create React App นะครับ ก็จะมี สี่ ปุ่มนะครับ แล้วก็จะมีตัว เอช สาม ที่โชว์เขานะครับ แล้วก็เราจะใช้ useReducer นะครับ ฉะนั้นอย่างแรกที่จะต้องทำก็คือจะต้อง import useReducer จาก React นะครับ แล้วก็ตัว state นะครับ เราก็จะมาจากการ call useReducer ข้างบนนะครับ แล้วก็ตัว useReducer เนี่ยเราจะต้องมีตัว argument สองตัวนะครับ ตัว reducer function แล้วก็ตัว initial state นะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อ state นี้ก่อนนะ ให้ชื่อว่า count state นะครับ แล้วก็ count dispatch นะครับสำหรับ setter function นะครับ ทีนี้เราต้องใส่ตัวสองตัวเข้าไปนะครับ ตัวแรกก็คือผมให้ชื่อว่า count reducer นะครับ เป็นฟังก์ชันนะฮะ เป็น reducer function แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว state เริ่มต้นนะครับ ผมก็ให้ชื่อว่า initial state นะครับ ทีนี้เราจะต้องเขียนสองตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ข้างบนนะครับ ตัวแรกก็ตัว count reducer นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูในรายละเอียดกันนะครับ เขียนตัว initial state ก่อนนะครับ ผมให้เป็น object นะครับ ก็ทีนี้เราต้องการ type ของ initial state นะครับสำหรับ typescript นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ข้างบนนะครับ ก็ให้ชื่อว่า count state นะครับ ใช้ count เนี่ยไปใช้ type เนี่ยครับ type count state แล้วก็ set เป็น object type นะครับ ก็จะมี property หนึ่งอันชื่อ count นะครับ type ของมันเป็น number นะครับ ทีนี้ตัว count state เนี่ยฮะ type ของมันเราต้องใส่ type ด้วย colon แบบนี้ครับ ก็ต้องเป็นต้องต้องเหมือนกับตัว count state ที่เราเขียนไว้ข้างบนนะครับ ทีนี้ Typescript ก็รู้แล้วว่าตัวนี้จะต้องมี property หนึ่งอันคือ count นะครับ ค่าเริ่มต้นผมให้เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ทีนี้เราจะต้องกลับมาที่ count reducer นะครับ ตัว reducer function นะครับ ซึ่งจะต้องมี parameter สองตัว ตัวแรกก็คือตัว state ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่ง type ของมันก็ต้องเหมือนข้างบนนะครับ ทีนี้เราต้องใส่ type ให้มันก็คือ count state ด้วย colon แล้วก็ชื่อของ type นะครับ แล้วก็ parameter ตัวที่สองเนี่ยเป็น action นะครับ ซึ่งเราต้องการ type ของ action นี้เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะเขียนตัว type ของ action อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ เราใส่ return type ของฟังก์ชันนี้ก่อนว่าฟังก์ชันนี้เวลามัน call แล้วเนี่ยมันจะต้อง return type ซึ่งมันก็จะต้อง return type ของมันเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนกับตัว type count state ข้างบนนะครับ เหมือนกับตัว initial state นะครับ type ของมันจะต้องเหมือนกันนะครับ ทีนี้ตัว action เราต้องการ type ของ action นะครับ ซึ่งผมจะเขียนไว้ข้างบนนะครับ ก็จะให้ชื่อ count action นะครับ จะเซตให้มันเป็น object type นะครับ จะมี property สอง ตัว ตัวแรกชื่อ type นะครับ แล้วก็จะมี action แรกก็คือตัวบวกนะครับ ตัว plus นะครับ แล้วก็ตัว payload นะครับ ค่าที่เราต้องการที่จะไปทำอะไรกับ state ตัวนั้นนะครับ ในที่นี้ก็คือจะบวกเท่าไหร่นะครับเซตให้มันเป็น number นะครับ ทีนี้เราต้องการ action อีกอีก สาม ตัวนะครับสำหรับลบคูณและก็หารนะครับ ผมใช้ union type นะครับ or แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว ชื่อ type นะฮะตัวที่ สอง ก็จะเป็น minus นะครับ จริงๆ เราไม่ต้องใช้ตัวใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าใช้ตัวใหญ่มันก็จะแยกแตกต่างกันได้ง่ายดีนะครับ ตัว payload ก็เหมือนกันนะฮะเป็น number นะฮะอันที่สามเนี่ยจะเป็นคูณนะฮะก็ให้ชื่อว่า multiply นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหารนะครับ ก็จะเป็น divide นะครับ ทีนี้เราต้องบอกว่าไอตัว action ที่เรา pass เข้าไปใน count reducer เนี่ย type มันก็คือมาจาก count action ข้างบนนะ ที่เราเขียนไว้ก็จะต้องมี สี่ เคสนะครับ สี่ แบบนะครับ ทีนี้ ในตัวฟังก์ชัน body เนี่ยเราจะใช้ตัว switch statement นะครับ แล้วก็บอกว่าเราจะมีเคสอะไรบ้างด้วย action type นะครับ ทีนี้เคสแรกนะครับ ถ้าเราดูนะฮะเราใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะก็จะเห็นว่า มี auto complete ให้นะครับ เพราะเราใส่ count action เข้าไปตรงนี้ ทีนี้ Typescript ก็รู้แล้วว่าไอ้เคสแรกเคสต่างๆเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งในสี่เคสนี้ฮะเราก็สามารถเลือกได้ อันนี้ก็ง่ายหน่อยสำหรับ Typescript นะฮะอาจจะเสียเวลาเขียนพวกนี้หน่อย แต่ว่าเวลาใช้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ทีนี้มันก็จะต้อง return นะฮะ return object นะครับ ค่าข้างในก็จะมี count นะครับ จะเห็นว่ามี auto complete นะครับ แล้วก็เราจะเอาค่าเดิมนะฮะ state count นะครับ จากข้างบนนะฮะค่าค่าที่เรา pass เข้าไป เราก็จะทำอะไรกับมันนะฮะในเคสแรกก็คือบวกนะ เราก็จะบวกตัวที่เราจำนวนที่เราอยากจะบวกก็จะมาจาก action payload นะครับ ตัวเบรกนี้เราก็ delete ไปได้เลยนะครับ นั่นคือเคสแรกนะครับ ปกติที่เราเห็นเนี่ยถ้าตัว state ตัว state เนี่ยมันเป็น object เนี่ยมีหลาย ๆ property เนี่ยเราจะต้อง copy อันเดิมมาก่อนนะครับ ก็เพื่อที่จะเพื่อที่จะไม่ไปเปลี่ยนตัว state เดิม โดยตรงนะครับ ก็จะใช้ spread operator แบบนี้ฮะก็จะ copy อันเดิมมาก่อน แล้วก็ค่อยไป override อันที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เนื่องจากในเคสนี้มันมีแค่ property เดียวนะครับ ฉะนั้นผมไม่จำเป็นที่จะต้องไป copy อันเดิมนะครับ แต่ว่าถ้า state มันเป็นซับซ้อนมากขึ้น มีหลาย ๆ property นะครับ ก็จะต้อง copy อันเดิมมาให้หมด แล้วก็ค่อยไป override property ที่เราอยากจะไปอยากจะไปเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นคือเคสแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมี เคสที่สองนะครับ เคสที่สองก็จะเป็นตัว minus นะครับ ตัวลบนะฮะ ถ้าเราลบไปหมดแล้วก็ใส่ใหม่นะก็จะเห็นว่ามี auto complete นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบนะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะข้างล่างนะฮะก็จะเป็นตัวคูณนะฮะ multiply นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายปุ๊บผมใส่ผิดเป็น multiply นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องหมายนี้ก็จะเป็น multiply นะครับ เป็นคูณนะฮะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น หารนะครับ divide นะครับ ก็จะเป็น หารแบบนี้นะครับ แล้วก็เคสสุดท้ายเนี่ยเราจะต้อง return ตัว state นะครับ อันนี้เราไม่ทำอะไรนะ default case นะครับ ทีนี้เราก็ได้ count reducer นะครับแล้วเรา pass เข้าไป ทีนี้ถ้าเรามา ดู state นะครับ ก็จะเห็นว่า type มันถูกต้องแล้ว count state นะครับ ตัว count dispatch มันก็จะเป็น react dispatch แล้วก็ตัว type ของมันก็คือเป็น count action ถูกต้องแล้ว ทีนี้เราเหลือที่จะใช้พวกนี้ครับใช้ state กับใช้ตัว dispatch นะครับ ตัว state ผมก็จะใช้แสดงผลนะครับ ก็จะมาจาก count state dot count นะครับ แล้วก็ปุ่มแรกนะครับ เราจะ pass on click เข้าไปเวลาเราคลิกเนี่ยครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เราก็จะ call ตัว count dispatch นะครับ ตัว setter function นะครับ ทีนี้ค่าที่เราจะใส่เข้าไปเวลาเรา call เนี่ยฮะก็จะต้องเหมือนกับ type action ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น object นะครับ ก็จะ pass object เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี auto complete นะครับ จะมี type เห็นไหมฮะชื่อ แล้วก็เราเลือกได้ตัวเคสแรกก็จะเป็น plus นะครับ แล้วทีนี้ตัว payload นะฮะ ตัวจำนวนที่เราจะจะจะทำอะไรกับ state นะครับ ซึ่งในเคสแรกเนี่ยผมให้เป็นบวกสองนะครับ ก็จะใส่ สอง เข้าไปนะครับ นี้ก็สามารถ copy ได้เลยนะเพื่อง่ายหน่อยนะครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็นตัวลบนะครับ ก็ใส่ on click เข้าไปนะครับ เราไปเปลี่ยน type ให้มันนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น minus นะครับ minus สอง เหมือนกันนะฮะ ตัวเลขเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ผมเพื่อความง่ายผมก็ใส่ สอง ไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ตัวคูณนะฮะก็จะเปลี่ยนแค่ตัว type นะครับ เนื่องจากตัวเลขมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็จะเป็น multiply นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหารนะครับ ทีนี้เรามี on click handler แล้วนะครับสำหรับแต่ละปุ่มนะฮะมี แสดงผลแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูที่เบราว์เซอร์เลยนะครับว่าโอเคไหมนะครับ เปิด developer tools ขึ้นมานิดนึงนะฮะกด เอฟ สิบสอง นะครับ ก็จะมีตัวนี้เผื่อมี error อะไรนะครับ ตัวเขาเรา เขาที่ศูนย์นะครับโชว์แล้วนะครับตอนนี้ นี่เราบวกสอง บวกอีกสองนะฮะคูณสอง ลบสองนะฮะหารสองเนี่ยก็จะเห็นนะฮะ ก็จะ ได้ผลมาแล้วนะฮะ นั่นคือการใช้ useReducer นะครับปกติถ้าเป็นกรณีง่ายๆแบบนี้นะฮะเป็น state ที่มันง่ายๆ operation ที่มันง่ายๆแบบนี้ฮะเราใช้ตัว use state ก็เพียงพอนะครับ แต่วันนี้เพื่อ โชว์ตัว useReducer ให้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชม